ยามเย็นไร่สุขสวัสดิ์นะคะ วันนี้พามานั่งเล่นนะคะ โซนบ้านนาของเราเองนะคะ โซนบ้านนาไร่สุขสวัสดิ์ ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงกว่าๆนะคะ พามานั่ง รับลมเย็นๆนะคะ เพราะว่าวันนี้อากาศร้อนมากค่ะ เนี่ยค่ะ คุณบอยก็กำลังรดน้ำต้นไม้นะคะ เย็นๆก็ ความสุขของ เกษตรกรตัวเล็กๆค่ะ พักผ่อน ตามอัตภาพนะคะ ไม่มีแสงสีเสียงอะไรนะคะ มีแต่ต้นไม้นะคะ เสียงกบเสียงเขียด เสียงนกนะคะ เอาคุณบอยทักทายหน่อยค่ะ นะคะ คุณบอยก็ออกกำลังกาย ยามเย็นนะคะ หลังจาก เสร็จภารกิจ ตอนกลางวันนะคะ ตอนเย็นก็เนี่ยค่ะมานั่งเล่น ในโซนบ้านนานะคะ ก็รดน้ำต้นไม้ต้นไผ่นะคะ ที่เราจะใช้ เป็นร่มเงานะคะ ต่อไปโซนนี้ก็จะมี การเลี้ยงปูนานะคะ กุ้งฝอย เลี้ยงหอยนะคะ แล้วก็ ทำเป็น ที่อบรมดูงานนะคะ เป็นสถานที่ที่ ไร่สุขสวัสดิ์ ภูมิใจมากนะคะ เพราะว่า จริงๆเราก็ลูกอีสานก็อยากจะ รักษาขนบธรรมเนียมประเพณี ของอีสานบ้านเราไว้นะคะ ให้ลูกให้หลานได้ดูต่อไป นี่ค่ะ บ้านไม้หลังเล็กๆนะคะ ที่รับรองแขกนะคะ ใครไปใครมาก็ มาต้อนรับกันตรงนี้ค่ะ มาชมสวน หรือว่า มาศึกษาดูงานมาดื่มกาแฟได้นะคะ ในโซนนี้ก็จะมี ที่นั่ง เย็นๆรับลมนะคะ ตอนเย็นตอนกลางวันก็ อากาศดีนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะนั่งถ่ายที่เดียวเลย ไม่ได้ลุกพาไปดู นี่ค่ะ ใครอยากมาดูต้นไม้นะคะ ต้นไผ่ หลายๆสายพันธุ์ น้องมืด น้องมืดไปไหนมาครับ น้องมืด เนี่ยค่ะ เด็กๆก็มีความสุขนะคะ ใครอยากมาดูต้นไม้นะคะ ต้นไผ่ หลายๆสายพันธุ์นะคะ ไผ่กินหน่อ ไผ่ใช้ลำ ตลอดจนผักหวานป่ามัลเบอรี่นะคะ หรือว่าอยากจะมาดื่มกาแฟก็โทรมาก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 0819845179 นะคะ สวัสดีค่ะ